วิธีการทำ cable tray นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะ นำแผ่นเหล็ก ผืนใหญ่เลย แผ่นเหล็กเราเนี่ยได้มอกนะ เข้าไปในเครื่อง ตัดเหล็กนะคะ เครื่องตัดเหล็กใหญ่มาก ช่างนะคะก็จะทำการวัดขนาด ในการตัดเหล็ก แล้วก็จะตัดแผ่นเหล็กแผ่นนี้ออกมาในรูปแบบลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ วิธีการตัดเหล็กเราก็จะใช้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ในการ คัดลอกแบบออกมา
เราใช้แผ่นเหล็กหนา 1.6 มิลนะคะ ราง cable tray เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ที่มีลักษณะเป็นราง และมีหลายขนาด นิยมใช้ในงานที่เกี่ยวข้องกับสายสัญญาณนะคะ งานวางระบบสายไฟฟ้า หรือการจัดการสายไฟในงานอุตสาหกรรม และการก่อสร้าง เครื่องตัดเหล็กเลเซอร์ ได้ทำการเจาะรูนะคะเป็นวงกลม
ตอนนี้เครื่องกำลังตัดแผ่นเหล็กให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เพื่อที่จะ นำแผ่นเหล็กที่ตัดแล้วมาทำ cable tray นะคะ
ตัดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ
และนี่คือชิ้นงานที่เสร็จแล้วนะคะ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีรู นำแผ่นงานที่ตัดเสร็จแล้ว มาพับในเครื่องพับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความละเอียดและความรอบคอบอย่างมากเลยนะคะ ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้ cable tray มา1ราง ต่อมานะคะเป็นการพับชิ้นส่วนของด้านข้างรางนั่นเอง พับเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เองค่ะ ประกอบเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เมื่อประกอบราง Cable Tray เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะส่งราง Cable Tray เนี่ยเข้าสู่โรงชุบกัลวาไนซ์ต่อไปค่ะ
เสมอนะ เสมอนะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's